รอบรั้วปีศาจแดงต่อเนื่องจากเนื้อหาสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมเจอบอร์นมัธเมื่อคืนที่ผ่านมา ในส่วนของเนื้อหาช่วงที่ 2 ที่เผยออกมาในรอบวันเสาร์ประเด็นสำคัญที่นักข่าวสอบถามเอริกเทนฮากเรื่องสัญญาใหม่ของมาคัสแรชฟอร์ดว่าเหตุใดจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า และรู้สึกหรือไม่ว่าขั้นตอนมันชักช้าเกินไป จุดนี้เอริกเทนฮากบอกว่าตนเองรับทราบดี แต่ไม่อยากพูดถึงกระบวนการทำงานเพราะต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการได้ทำงานของมันไป พร้อมทั้งระบุว่าประเด็นเรื่องสัญญาใหม่ของมาคัสแรชฟอร์ดไม่ใช่สิ่งที่เขาหรือแรชฟอร์ดกังวลใจอะไร โดยสิ่งที่แรชฟอร์ดต้องใส่ใจคือการทำประตูให้มากที่สุดในโปรแกรมที่เหลือ พร้อมทั้งชมแรชฟอร์ดว่าเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ทีมก็เล่นได้ยอดเยี่ยมมาทั้งซีซั่น ตอนนี้มันคือเรื่องที่เราต้องกลับมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือสิ่งที่เราต้องโฟกัส ส่วนเรื่องของอนาคตผู้เล่นไปจนถึงการลงตลาด คือสิ่งที่ค่อยไปว่ากันเมื่อเวลามาถึง สิ่งที่เราต้องมีสมาธิที่สุดคือเกมการแข่งขันที่เราต้องทุ่มสุดพลัง นี่คือสัปดาห์ที่สำคัญที่เราต้องเน้น เพราะมันคือสัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นแล้ว ต่อมานักข่าวก็เลือกจะถามย้ำต่อในทำนองว่า ถึงจะพูดว่าเพ่งสมาธิไปที่การแข่งขันก็จริง แต่ด้วยสภาวะแวดล้อม สิ่งที่เกิดในบริบทต่างๆของสโมสร ทั้งการเทคโอเวอร์และสัญญาผู้เล่นที่ชัดเจนว่าเหมือนกระทบกันมาเป็นลูกโซ่ จะเป็นปัญหามากแค่ไหนถ้าสุดท้ายแล้ว ที่ไม่สามารถจบฤดูกาลได้อย่างที่ตั้งใจไว้คำตอบของเอริกเทนฮากก็คือ มันมีการทำงานเบื้องหลัง เพียงแต่เราไม่ได้พูดถึงมันออกมามากนัก แต่เชื่อเถอะว่าหลังบ้านเราทำงานกันหนัก ส่วนตอนนี้อย่างที่ผมบอกโฟกัสมันอยู่ที่เกมก่อนอื่นต้องได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วจากนั้นเราก็มีภารกิจนัดชิง FA คัพรออยู่ แต่ก็ยังไม่จบนะครับ เพราะสื่อก็ยังจี้เช่นเดิมว่าด้วยกระบวนการต่างๆที่มันยังไม่คืบหน้าตอนนี้ มันย่อมส่งผลกระทบต่อแผนงานการลงตลาดเสริมนักเตะของเอริกเทนฮากจุดนี้เขาเองคิดเห็นอย่างไร ผมก็ไม่รู้แน่นอนสำหรับผมมันเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย มันต้องมีเงินที่จะนำไปใช้จ่ายอย่างถูกต้อง แต่ก่อนอื่นเราต้องได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหมายความว่าเราต้องจบ top 4 ให้ได้ก่อนนั่นคือโฟกัสแรกของเรา ต่อมาก็มีการพูดถึงเจดอนซานโชว่ากำลังทำผลงานได้ดีขึ้นมาตามลำดับทั้งเกมกับวูฟแฮมตันแล้วก็สเปอร์แต่ก็ยังเป็นกระบวนการที่เจดอนซานโชยังต้องพัฒนาการให้ดีขึ้นมากกว่านี้อีก พร้อมกันนี้เมื่อถูกถามถึงเรื่องของผลงานเวลาลงเล่นเกมเยือนที่ต่างราวฟ้ากับเหวเวลาเล่นในบ้านเป็นจุดที่ต้องแก้ไขมากน้อยอย่างไรเอริกเทนฮากระบุว่านี่คือจุดที่เขาตระหนักดีว่ามันต้องมีการปรับปรุงครั้งใหญ่และจะเป็นสิ่งที่ต้องทำลำดับแรกๆในซีซั่นหน้าพร้อมทั้งยังระบุว่าหนึ่งในจุดที่ต้องปรับปรุงให้ได้เวลาเล่นเกมเยือนนั่นคือการครองบอลที่ต้องแน่นเหนียวกว่าที่ผ่านมาหรือพูดง่ายๆคือต้องรู้จักที่จะเล่นปิดเกมสุดท้ายคือคำถามที่พาดโยงถึงผลงานอันสุดยอดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีแววจะคว้า3แชมป์เหมือนอย่างที่ปีศาจแดงเคยทำได้เมื่อปี 1999 และเมื่อคืนที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จจากผลการแข่งขันที่อาร์เซนอลบุกไปพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์จุดนี้เอริกเทนฮากถูกถามว่ามีวิธีรับมืออะไรที่คิดไว้ล่วงหน้าก่อนเจอกันวันที่ 3 มิถุนายนนี้หรือไม่เอริกเทนฮากตอบเพียงสั้นๆว่าแน่นอนเอาไว้สัปดาห์หน้าผมจะมาให้คำตอบคุณเองส่วนเรื่องของเกมการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาเอริกเทนฮากจัดตัวโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง line up 11 ตัวจริงจากเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันเมื่อสัปดาห์ก่อนซึ่ง 11 ตัวจริงก็ประกอบด้วยดาบิด เดเคอา ราฟาเอล วาราน วิกตอร์ ลินเดเลิฟ ลุคชอและวันบิซาก้า ด้านกลางมีคาเซมิโร่ คริสเตียน เอริกเซนและบรูโน่ เฟอร์นันเดส ส่วน 3 แนวรุกก็ประกอบด้วยอันโตนี เจดอน ซานโช และอองโตนี่ มาซิยาลซึ่งเท่ากับว่ามาคัส แรชฟอร์ดหายจากทีมเป็นนัดที่ 2 จุดนี้ก็คาดการณ์กันว่าเอริก เทนฮากคงต้องการเอาชัวร์ที่สุดว่าแรชฟอร์ดจะหายเจ็บแบบ 100% แล้วค่อยเอากลับมาลงสนามเพราะต้องไม่ลืมว่ายังมีเกมสำคัญรออยู่และคงไม่ดีแน่ถ้าสภาพความฟิตและร่างกายไม่สมบูรณ์แล้วส่งลงไปซึ่งเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บซ้ำอีกครั้งสัมภาษณ์ก่อนเริ่มเกมลินเดเลิฟกล่าวกับ BBC ระบุว่ามีความยินดีที่ตอนนี้กลายเป็นตัวเลือกหลักของทีมแม้จะมาจากเหตุที่มาร์ติเนสบาดเจ็บทว่าอย่างน้อยสำหรับตัวเขานั้นระบุเลยว่าการได้ช่วยเพื่อนร่วมทีมคือสิ่งที่ดีที่สุดและระบุถึงเป้าหมายสำคัญคือเราต้องการจบซีซั่นอย่างแข็งแกร่งแสดงผลงานออกมาและเก็บ3คะแนนเพื่อจะได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งนั่นคือสิ่งที่เราต้องการส่วนเอริก เทนฮากโดนถามเรื่องมาคัส แรชฟอร์ดจากทาง BBC ก่อนเกมจะคิกออฟอีกครั้งซึ่งกุนซือชาวดัตช์ก็อัปเดตว่ามันไม่ใช่เรื่องของผู้เล่นคนเดียวเพราะเกมเยือนฟอเรสต์หรือตอนสัปดาห์ก่อนที่เจอวูฟเราก็เอาชนะได้โดยไม่มีมาคัสผมไม่ปฏิเสธว่าเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่เราก็มีทีมที่ดีมีผู้เล่นมากมายที่มีคุณภาพหลากหลายจะทำประตูดังนั้นประเด็นคือเราจะทำหน้าที่ตรงนี้ในฐานะของทีมส่วนเรื่องของการจบ top four เทนฮากระบุว่าชะตามันอยู่ในมือเราเราเล่นกันมาได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งซีซั่นตอนนี้มันคือเรื่องที่เราต้องคว้ารางวัลตอบแทนสิ่งที่เราทำกันมาด้วยการกลับมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกสิ่งนั้นขึ้นอยู่กับเราเองต้องบอกว่าเกมกับบอร์นมัธลูกทีมของเอริก เทนฮากเริ่มต้นกันได้อย่างยอดเยี่ยมและทำให้แฟนบอลสัมผัสถึงความมีชีวิตชีวาและกระชุ่มกระชวยในเกมของพวกเขาซึ่งแค่ไม่ถึง10นาทีแรกของเกมก็ได้ผลตอบแทนจากประตูขึ้นนำ 1-0 ที่ต้องชื่นชมคนให้บอลอย่างคริสเตียน เอริกเซนที่ตักบอลข้ามลายให้กับคาเซมิโร่ที่วิ่งสอดทะลุเข้าไปโดยระหว่างทางลูกบอลโดนสะกิดเปลี่ยนทางเล็กน้อยซึ่งถ้าผู้เล่นที่ไม่มีไหวพริบมากพอก็อาจจะเสียจังหวะไปได้ง่ายๆแต่นี่ไม่ใช่กับคาเซมิโร่ที่ผ่านสังเวียนมาอย่างโชกโชนเพราะเพียงบอลเปลี่ยนทางเล็กน้อยก็ไม่ทำให้เขาชะงักแต่กลับทำให้เราเห็นไหวพริบการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นมาเป็นเอี้ยวตัวกลับหลังตวัดบอลตามน้ำเข้าตรงตะข่ายอย่างงดงามเกมโดยรวมก็ต้องบอกว่ายูไนเต็ดครองสถานการณ์ได้อย่างดีตลอดนะครับและทางบอร์นมัธเองก็ค่อนข้างไร้ความอันตรายแม้จะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่สามารถสร้างความกดดันให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างต่อเนื่องบ้างก็จริงทว่าความเด็ดขาดในจังหวะจบคือสิ่งที่พวกเขาขาดหายไปและทำให้ปีศาจแดงไม่โดนตีเสมอแต่ก็เป็นเพราะเรื่องความเด็ดขาดในจังหวะจบนี่เหมือนกันนั่นแหละครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าทำได้ไม่ดีพอและส่งผลให้แม้พวกเขาจะสร้างโอกาสเข้าทำได้เยอะมากมายขนาดไหนก็ยังไม่สามารถขยับสกอร์จาก 1-0 ไปเป็น 2-0 ได้ในระหว่างเกมของปีศาจแดงที่กำลังดำเนินไปก็คาบเกี่ยวกับเกมที่แอนฟิลด์ซึ่งลิเวอร์พูลถูกแอสตันวิลล่าบุกมานำ 1-0 โดยเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจบลงด้วยชัยชนะของปีศาจแดงซึ่งณเวลานั้นลิเวอร์พูลที่ยังตามหลังเท่ากับเป็นสถานการณ์ส่งให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการันตีพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกทว่าแค่เพียงไม่นานหลังจากที่เกมของยูไนเต็ดจบลงลิเวอร์พูลก็สร้างปาฏิหาริย์โดยการตีเสมอแอสตันวิลล่าเท่ากับต่อลมหายใจของพวกเขาให้ยังคงได้ลุ้นพื้นที่ top four จนถึงเกมนัดสุดท้ายที่เหลือตามโปรแกรมของพวกเขา นั่นหมายความว่าทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูล1เกม มีภารกิจเดียวที่ต้องทำจาก 2 นัดสุดท้าย นั่นคือการเก็บให้ได้อีกแค่ 1 คะแนน ก็จะการันตีการได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอน โดยไม่ต้องไปลุ้นจนถึงเกมสุดท้ายของฤดูกาลสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะเก็บชัยชนะบนสกอร์ 1-0 และมีปัญหาให้เห็นโดยเฉพาะกับจังหวะเข้าทำทว่าเดินทางมาจนถึงเวลานี้การเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้องเพื่อเป้าหมายระยะสั้นตรงหน้าให้ได้ก่อน ถือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับข้ามไปดูที่การตัดเกรดคะแนนผู้เล่นหลังจบเกมของทางฝั่งปีศาจแดง คะแนนมากที่สุดจาก 11 ตัวจริงที่ออกสตาร์ทเกมได้ไปคนละ 8 คะแนนเท่ากัน ซึ่งก็มีในรายของคาเซมิโร่ วิกตอร์ลินเดเลิฟ ลาเฟลวาลาและดาบิดเดเคอาจะสังเกตว่าซามูเอลลักเฮิร์ตตัดคะแนนผู้เล่นแนวรับค่อนข้างสูง เนื่องมาจากเกมกับบอร์นมัธอย่างที่บอกว่ามีหลายช่วงตอนของเกมที่พอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างโอกาสและเอาประตูที่ 2 ไม่ได้ เลยเป็นช่องให้บอร์นมัธพอจะมีแรงฮึดที่จะทำเกมใส่ โดยอาศัยการวางบอลโดยตรงไปสู้กันในกรอบเขตโทษ ซึ่งเกมนี้ความมั่นคงของแนวรับที่นำโดยราฟาเอลวารานมีผลอย่างมาก กับการทำให้กระแสเกมเวลาที่โดนกดดันแล้วไม่หลุดกันไปเอง ขณะที่เดเคอาก็มีเซฟสวยๆช่วยทีมเอาไว้ให้เห็นอย่างที่เคยเป็นมา ส่วนคนอื่นอย่างอารอนวัตบิซาก้ากับลูกชอก็รับไปคนละ 7 คะแนน สะท้อนถึงความมีระเบียบวินัยในแผงแนวรับของเกมวันนี้ ที่มีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมกำชัยชนะกลับออกมาได้ ส่วนแดนกลางคริสเตียนเอริกเซนที่ได้เล่นจนถึงนาที 86 ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกมา แล้วให้สกอตแม็กโทมิเนลงไปเล่นแทนรับไป 7 คะแนน ก็ถือว่าสูงกว่าระดับมาตรฐานขึ้นมา ซึ่งก็เหมาะสมกับผลงานในสนามที่เป็นตัวออกบอลและนำมาสู่การแอสซิสต์ให้คาเซมิโร่ทำประตูชัยของเกม ที่เหลือคือมาเซียลได้ไป 6 คะแนน ในแบบที่อาจจะพูดได้ประมาณว่า ความชั่วไม่มีความดีมีให้เห็นนิดหน่อย ส่วน 2 คนที่ผลงานการถูกตัดเกรดถือว่าน่าผิดหวัง นั่นคือบรูโน่ เฟร์นันเดสกับเจดอนซานโชที่ได้ไปคนละ 4 คะแนนเท่ากัน โดยในรายของซานโชนั้นลักเฮิร์ตอธิบายโดยว่า ช่วงระหว่างเกมมีบางจังหวะที่เหนื่อยๆจนแฟนบอลปีศาจแดงในสนามยังต้องช่วยกระตุ้นสติขึ้นมา ส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดสถูกนิยามว่าเล่นขาดความเข้มข้นลงไปจากเดิมนิดหน่อย แต่เพราะมีวินัยการเล่นเลยยังทำให้เอริกเทนฮากไม่ได้เปลี่ยนตัวเขาออกมาแต่อย่างใด ด้านของตัวสำรอง 4 คนที่ถูกเปลี่ยนลงมาเวกฮอสกับกานาโชรับไปคนละ 7 คะแนน ขณะที่คู่หูแม็กเฟสรับไปคนละ 6 คะแนน ไปต่อที่ประเด็นความคิดเห็นหลังจบเกมจากคนที่เกี่ยวข้องด้านบีเดเคอาร์ที่วันนี้เก็บได้1 clean sheet ตอกย้ำการเป็นผู้รักษาประตูรางวัลถุงมือทองคำประจำฤดูกาลนี้ระบุว่า โดยส่วนตัวนั้นเขาพอใจกับฟอร์มการเล่นของทีมตลอดทั้งซีซั่นและเขาเองก็พยายามอย่างเต็มที่ในการช่วยทีมในทุกทางที่เขาทำได้ ขณะที่พอถูกถามเรื่องรางวัลถุงมือทองคำที่ได้รับมานั้น DKR ระบุว่ามันคือรางวัลที่ไม่ได้สะท้อนแค่เพียงตัวเขาคนเดียวเท่านั้นทว่ามันคือรางวัลที่สะท้อนถึงผลงานของผู้เล่นทุกคนในทีมที่ช่วยกันทำงานหนักทำหน้าที่ของตนเอง จนทีมสามารถเก็บ clean sheet ได้เยอะและนำมาซึ่งรางวัลดังกล่าว DKR ยังบอกด้วยว่าช่วง 25 นาทีแรกของเกมถือเป็นกุญแจสำคัญมากๆเพราะทีมเล่นดีและมีประตูเร็วทำให้ทุกคนผ่อนคลายมากขึ้นด้านเอริกเทนฮากกล่าวในทำนองที่ไม่ค่อยพอใจในแง่ของการที่ทีมไม่สามารถปิดจ็อบเกมนี้ด้วยการยิงประตูที่ 2 ได้ทำให้ยังต้องเล่นในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงยากลำบากจนถึงวินาทีสุดท้ายแต่ก็ชื่นชมลูกทีมโดยเฉพาะคาเซมิโร่คนทำประตูชัยที่มาตั้งแต่ต้นเกมทำให้ทีมเล่นกันได้อย่างผ่อนคลายตั้งแต่ต้นและชมแนวทางการได้ประตูมาซึ่งสะท้อนถึงไหวพริบของคาเซมิโร่ ขณะที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟมีสถิติอย่างหนึ่งออกมานั่นคือนี่เป็นการลงสนามติดต่อกันเกมที่ 9 ในรอบ 2 ปี และ 9 เกมมานี้ทีมเก็บ clean sheet ได้ถึง 5 นัดด้วยกัน ย้อนกลับไปที่เอริกเทนฮากยังไม่ได้นิ่งนอนใจ แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในตารางคะแนนจะได้เปรียบจากการที่ลิเวอร์พูลพาเสมอมาในเกมล่าสุด โดยเทนฮากบอกว่างานยังเหลืออีกในวันพฤหัสบดี และเป็นงานในระดับที่ไม่ต่างอะไรกับนัดชิงชนะเลิศ จากนั้นพูดถึงเดเคอาในแง่ที่ว่าสามารถกลับมาจากความผิดพลาดได้อย่างเข้มแข็ง ถือเป็นสิ่งที่น่ายกย่องเขาทำผิดพลาดเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ซึ่งผมบอกว่าทุกคนสามารถผิดพลาดได้เหมือนกันทั้งนั้น วันนี้เขาทำผลงานได้เยี่ยมมากๆ และเป็นเหตุผลด้วยว่าทำไมเราถึงเป็นทีมที่เก็บ clean sheet ได้เยอะที่สุด ส่วนในเรื่องของการทำประตูแม้ว่าฤดูกาลนี้ทีมจะยิงประตูรวมทุกรายการเกินหลักร้อยลูก แต่เทนฮากก็ลงรายละเอียดว่า ลึกๆแล้วมันยังต้องปรับปรุง เพราะจะเห็นว่าหลายเกมไม่สามารถปิดงานให้ง่ายได้ เพราะไม่สามารถทำประตูที่ 2 จากนี้ไปก็เป็นเรื่องของการทำหน้าที่ให้บรรลุเป้าหมายแล้วนะครับ กับโจทย์ที่เรียกว่าง่ายลงมาแบบเท่าตัว เพราะขอแค่1คะแนนจาก 2 เกมสุดท้าย ก็การันตีพื้นที่ top four แน่นอนแล้ว ถ้าหากว่าสมมติทำไม่สำเร็จและโดนลิเวอร์พูลปาดแซงก็ต้องโทษตัวเองแบบ 100% อย่างเดียว ไม่ต้องไปโทษใครให้เสียเวลาแล้วครับ โปรแกรมที่เหลือของปีศาจแดงคือวันที่ 26 นี้พบกับเชลซี และตามด้วยปิดซีซั่นกับฟูลแลมในอีก 2 วันหลังจากนั้น โดยทั้ง 2 เกมคือเกมในบ้านทั้งหมดภายใน 7 วันนับจากวันนี้ไปคำตอบทุกอย่างของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022-23 จะถูกเผยออกมาอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ